สเต็ปนี้เราจะถามเจ๊ว่าเจ๊ขี่สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกนะ แล้วมันก็เข้ากับตัวเจ๊ด้วยนะ สวยเลยครับ เดินทางมาทำการรับรถนะครับเวฟ 100S ครับ จอดกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเจ้าของรถคือใครครับ
สวัสดีครับ
เสียแจ๊คสวัสดีครับผมวันนี้เอาเจ้าของรถมาก่อน
ครับผม เอามาครับ
เดี๋
เอามา
ยวจะให้เจ้าของรถเป็นคนเปิดคนเดียว
ครับ
สิ้นสุดการรอคอยครับ3 เดือนเกือบ4 เดือน
ครับผม
แจ็คปลาทูกับเจ้าของรถคันนี้นะครับ
เอาไปเปิดประตูดูดิ
เพราะว่ามีคนถามเยอะเหลือเกินสำหรับรถคันนี้พี่มีแต่บอกอยากได้จังเลย ให้เจ้าของรถทำการเปิดพี่เปิดเลย บีบครับนะเปิดครับ ว้าวนี่แหละครับผมรถของท่านครับ เป็นไง
งานสร้าง
เป็นไงจ๊ะ3 เดือนกว่าแบกไปแบกมาครับไม่ได้ไปไหนเลยผมนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถลง นี่คือเจ้าของรถนะครับ JB ครับ รถคันนี้มีเจ้าของนะบอกดิฉันเป็นเจ้าของนะ มีแต่คนมาถามซื้อนะฉันไม่ขาย ฉันรอมา3 เดือนกว่าแล้วกว่าฉันจะได้โอเคเดี๋ยวเราจะเอารถลงครับผม วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับเวฟ 100S แจ็คปลาทูนะครับแล้วก็ JB นะครับกล้องแลหน่อยนี่ครับเจ้าของ นี่ครับอันนี้เจ้าของรถนะ มีคนถามว่าเจ๊ขายหรือเปล่าเจ๊จะขายไหมเนี่ย
ยังไม่ขายยังไม่ได้ขี่
เจ๊ฉันไม่ขายฉันไม่ขายฉันรอมา3 เดือนกว่า เราจะเอารถลงครับผม อ่ะหายครับเอารถลง ไหลลงเลย ลงมาแล้วนะครับผม สำหรับรถของเจบี อันดับแรกก่อนเจบีมันเป็นยังไงครับ เจบีมาอยู่ข้างๆนี่ดูความสูงดูความสูงก่อน
โอ้ยสูง
รถคันนี้นะครับผมใช้ล้อหน้า17หลัง16ผู้หญิงนะ และอีกอย่างหนึ่งมันมีคลิปอยู่แล้วผมทำคลิปไว้อยู่ พี่แจ้งเห็นแล้วเนาะที่ขี่วันนั้นเนาะเหลือๆนะครับผม
ครับเห็นแล้ว
ลูกเล็กไม่ได้ทำลูกใหญ่ เจบีลองควบได้ไหม เจบีสูงเท่าไหร่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้พอดี
ได้อยู่เห็นไหม ได้อยู่อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับ สวิตช์มี2อัน สีแดงคือไฟปิดก่อน
อืม
แต่ไอสวิตช์เนี่ยพี่มันตรงกับตรงข้ามเวลาเจ๊จะเปิดใส่เกียร์ว่างนะกดตรง off แบบนี้
อืมอืมอืม
กด off นะครับ แล้วก็ใครหญิงสตาร์ท ลองดูครับ ได้ไหมขาตั้ง ได้ป่ะเจ๊
รองเท้านี่
น้ำเลื่อนอ่ะ สตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทง่ายไหม
ได้
ง่ายไหมคะง่ายไหม ขอรอบก่อนแค่ขอรอบก่อน จะได้รู้รอบรถ
โอ้
โอเคครับ ประมาณนี้นะรถมี4เกียร์เหยียบหน้าหมดอย่าเพิ่งนะ มานี่ครับ รถมีทั้งหมด4เกียร์นะครับ JB เหยียบหน้าหมด อย่าเพิ่งขี่ไว้นะ JB สำหรับไปตามทางเนี่ยแล้วก็อ้อมกลับมาไปลองรถดูไปลองดูครับ
เหมือนปกติแหละเหมือนเวฟปกติแหละ
ครับปกติครับสับหน้าไปเลยครับขี่ไป ไม่ต้องรีบ ตัวกระตุกได้เลย นี่แหละครับเวฟ 110S ครับ เวฟ 100S โทษดี ไปแล้วครับ JB ให้แกขี่เก่งอ่ะ
นะอยู่
โอเคนะโอเคนะแกขี่ได้นะ
ครับ
เนี่ยไปลองแล้วครับเดี๋ยวกลับมา
ครับผม
ตอนนี้นะครับ JB มาแล้วนะครับ เจ้าของรถเวฟ 100S ครับ
จับยกเลย
ครับ
จับยกเลย
นี่แหละครับมาถึงแล้วนะครับเจ้าของรถมาทำการรับรถแล้วก็มาขี่ด้วย สเต็ปนี้เราจะถามเจ๊ว่าเจ๊ขี่สนุกไหมครับ สนุกนะ แล้วมันก็เข้ากับตัวเจ๊ด้วยนะ สวยเลยครับ
แต่กี่ว่างยัง
ไงกี่ว่างครับ
หมด
ลองใส่หรือว่าไม่ชัวร์ก็ดับสวิตช์ก็ได้ครับ
สวิตช์สีส้ม
สวิตช์สี สีนี้นี่ดันขึ้นโอเคดับเครื่องไปที่เรียบร้อยก็ทำการส่งงานสลับเวฟ 100S ครับ จากรถเก่าๆ1คัน ระยะเวลา3 เดือนครึ่งครับ เราสร้างรถ1คัน ถูกใจไหมครับลูกพี่
โอ้ถูกใจมากครับผมสวยครับสวยครับ
ถูกใจนะโอ้
สวยสุดยอด
จะอู้ไทยอู้เมืองจะบอกว่าจะขออู้ไทยอู้เมืองเจ้าของ
อุ้มเมืองก็ได้นะครับ
ก็เปิงใจชอบเนาะพี่เนาะ จากนี้ไปฝากพี่เอาไปขี่เนอะสนุกสนานนะครับเนาะมีไฟให้หมดนะครับไฟท้ายต่อไปแล้วนะครับเนาะจากนี้ไปก็ รักษาไม่ทันแนะนำนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับที่เหลือๆขี่จนกว่าควันมันจะมาพี่ถ้าควันมาแค่ควันไซส์ แล้วก็ลุยต่ออ่ะโอเคครับ ทำการส่งงานครับผมเวฟ 100S ครับ JB กับแจ็คปลาทู ตอนนี้นะครับเวฟ 100S นะครับแจ็คปลาทูหรือว่า JB เบอร์ 17 พร้อมเดินทางกลับแล้วนะครับทำการรับรถไปที่เรียบร้อย
นะครับ
ขอบคุณมากลูกพี่
พาไปลำพูนแล้วครับผม
โอเคครับผมไปเดินทางไปแล้วนะครับสำหรับเวฟ 100S ครับ เดินทางไปลำพูนแล้วครับ